กรุณากดติดตามช่อง DK Autogarage เพื่อรับข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับเครื่องจักรและอุปกรณ์ทางการเกษตร สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ DK Autogarage แหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือสำหรับรีวิวและคำแนะนำเชิงลึกเกี่ยวกับเครื่องจักรทางการเกษตร วันนี้เราจะพูดถึง Massey Ferguson 4708 แทรกเตอร์ทรงพลังที่ได้รับความนิยมอย่างมากในกลุ่มเกษตรกร ด้วยความน่าเชื่อถือและประสิทธิภาพสูง วิดีโอนี้จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับสเปค ฟีเจอร์และประสิทธิภาพของ MF 4708 ว่าทำไมมันถึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับฟาร์มของคุณ Massey Ferguson 4708 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบขนาด 3.6 ลิตรให้กำลังประมาณ 75 แรงม้าเครื่องยนต์นี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้สมดุลระหว่างพลังงานและความประหยัดน้ำมัน เหมาะสำหรับการทำงานทางการเกษตรหลากหลายรูปแบบ เครื่องยนต์ยังผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษสมัยใหม่ ช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมพร้อมกับแรงบิดที่เพียงพอสำหรับงานหนักในฟาร์ม ระบบเกียร์ของ MF 4708 เป็นแบบ Synchronized Shuttle Transmission ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ไปข้างหน้าและถอยหลังทำได้อย่างนุ่มนวล ซึ่งเหมาะมากกับงานที่ต้องเปลี่ยนทิศทางบ่อยๆ เช่นการใช้โหลดเดอร์แทรกเตอร์รุ่นนี้มีเกียร์เดินหน้าและถอยหลังอย่างละ 12 ระดับให้ความยืดหยุ่นสูงในการเลือกความเร็วที่เหมาะสมกับงานและสภาพพื้นที่ ระบบไฮดรอลิกของ Massey Ferguson 4708 มีประสิทธิภาพสูงปั๊มไฮดรอลิกสามารถจ่ายน้ำมันได้ถึง 42 ลิตรต่อนาที ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานกับอุปกรณ์เสริมอย่างโหลดเดอร์ บูมหลังและอุปกรณ์อื่นๆ จุดแขวน 3 จุด 3 Point Hitch มีความสามารถยกน้ำหนักได้ประมาณ 1,800 กิโลกรัม ช่วยให้เกษตรกรสามารถใช้อุปกรณ์เสริมต่างๆ ได้อย่างหลากหลายและสะดวกสบาย ในส่วนของห้องคนขับ MF 4708 ถูกออกแบบโดยคำนึงถึงความสะดวกสบายของผู้ใช้งานเป็นหลัก ตัวควบคุมจัดวางในตำแหน่งที่เข้าถึงง่าย เบาะนั่งมีระบบกันสะเทือนช่วยลดความเมื่อยล้าระหว่างการทำงานเป็นเวลานาน การมองเห็นรอบทิศทางดีเยี่ยมทำให้ผู้ขับขี่สามารถทำงานได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ห้องคนขับยังมีระบบป้องกันฝุ่นและสภาพอากาศ และบางรุ่นมีระบบปรับอากาศและเครื่องทำความร้อนเพื่อความสะดวกสบายในทุกสภาพอากาศ ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญที่ MF 4708 ให้ความสำคัญแทรกเตอร์รุ่นนี้ติดตั้งโครงสร้างป้องกันการคว่ำ ROPS เข็มขัดนิรภัยและระบบเบรกที่เชื่อถือได้คุณสมบัติเหล่านี้ช่วยปกป้องผู้ขับขี่เมื่อต้องทำงานบนพื้นที่ลาดเอียงหรือสภาพพื้นผิวไม่เรียบ การออกแบบตัวเครื่องยังช่วยเพิ่มความมั่นคงด้วยจุดศูนย์ถ่วงต่ำและฐานล้อกว้าง เพื่อลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำ การบำรุงรักษา MF 4708 ถูกออกแบบให้เข้าถึงได้ง่ายจุดตรวจเช็คต่างๆ เช่นเครื่องยนต์และไส้กรองสามารถทำได้สะดวก ช่วยลดเวลาหยุดทำงานและรักษาประสิทธิภาพของแทรกเตอร์ได้ดี Massey Ferguson ยังมีเครือข่ายศูนย์บริการและการจัดหาชิ้นส่วนทั่วโลก ทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ว่าจะได้รับการสนับสนุนที่รวดเร็วและครบถ้วน เรื่องความประหยัดน้ำมันก็เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ ด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์และระบบเกียร์ที่ทันสมัย เกษตรกรหลายรายรายงานว่าประหยัดน้ำมันแม้ในสภาพงานที่หนักหน่วง ตัวแทรกเตอร์ยังถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อสภาพพื้นที่ที่หลากหลาย เช่นดินโคลนพื้นหินและสภาพอากาศต่างๆ เพื่อให้ใช้งานได้อย่างต่อเนื่องตลอดหลายปี ความหลากหลายในการใช้งานถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Massey Ferguson 4708 นอกจากใช้ในการเกษตรแบบดั้งเดิมแล้ว ยังเหมาะกับงานจัดสวนงานก่อสร้าง และงานในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้อีกด้วย สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมและเครื่องมือต่างๆ ได้หลากหลาย ตั้งแต่การเคลื่อนย้ายวัสดุไปจนถึงการปลูกพืชแบบแม่นยำ MF 4708 จึงเป็นแทรกเตอร์ที่ตอบโจทย์งานได้หลากหลายอย่างแท้จริง สรุปแล้ว Massey Ferguson 4708 คือแทรกเตอร์ที่มีความสมดุลระหว่างพลังงาน ความประหยัดและความสะดวกสบายสำหรับผู้ขับขี่ เครื่องยนต์และระบบเกียร์ช่วยให้ทำงานได้อย่างมั่นใจ ระบบไฮดรอลิกและจุดแขวนช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานอุปกรณ์เสริม ความปลอดภัยและการดูแลรักษาง่ายเพิ่มความน่าเชื่อถือให้แทรกเตอร์รุ่นนี้ ได้รับการสนับสนุนจากเครือข่ายทั่วโลกทำให้เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับทุกฟาร์ม ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้เกี่ยวกับ Massey Ferguson 4708 อย่าลืมกดติดตามช่อง DK Autogarage เพื่อรับชมรีวิวเชิงลึกเคล็ดลับการเกษตรและข้อมูลเครื่องจักรล่าสุดหากมีคำถามหรืออยากแชร์ประสบการณ์การใช้งานแทรกเตอร์รุ่นนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นด้านล่างได้ครับ เราพร้อมช่วยให้คุณใช้เครื่องจักรเกษตรได้เต็มประสิทธิภาพ